สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้เปิดเผยรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลายราย รายชื่อน่าสนใจครั้งนี้คือนายวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรณีพ้นจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวราวุธแจ้งว่ามีทรัพย์สินทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบห้าล้านสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ได้แก่เงินสด ห้าแสน บาท เงินฝาก สามร้อยสามสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เงินลงทุน สองล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ที่ดิน ยี่สิบแปด แปลง สองร้อยหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สอง หลัง หกสิบห้า ล้านบาท ยานพาหนะ สี่ คัน คือ Toyota Verify Z Edition สองจุดห้า แอล Toyota Verify สองจุดห้า Hybrid แซด อาร์ จี Isuzu Mu X Toyota Fortuner หกจุดเจ็ด ล้านบาท สิทธิและสัมปทาน เจ็ดล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันห้าสิบห้า บาท ทรัพย์สินอื่นราคาตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไป รวม สามสิบสี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ไม่มีหนี้สิน รายได้รวมต่อปีโดยประมาณ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็นเงินเดือนรัฐมนตรี หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาท ค่าเช่า หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าบริการ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาท ดอกเบี้ยรับธนาคาร หนึ่งล้านสี่หมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รายจ่ายรวม หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาท เป็นค่าเช่าสำนักงานทรัพย์สิน หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาท ค่าใช้จ่ายในครอบครัว สี่ล้านสามแสนสองหมื่น บาท สำหรับค่าเช่าสำนักงานทรัพย์สิน นายวราวุธระบุในสิทธิและสัมปทานว่ามีสิทธิการเช่าอาคารและเช่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เลขที่หนึ่งถนนพิชัยแขวงดุสิตเขตดุสิตกรุงเทพมหานครได้มาเมื่อหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มิได้ระบุมูลค่า ส่วนนางสุวรรณาศิลปอาชาคู่สมรสปัจจุบันเป็นผู้เชี่ยวชาญคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ได้แก่เงินสด สองแสน บาท เงินฝาก สิบล้านหกแสนแปดหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบห้า บาท ที่ดิน สอง แปลง สามสิบเจ็ดล้านสามแสนห้าหมื่น บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง หนึ่ง หลัง อยู่ระหว่างการปลูกสร้างเสร็จแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อสร้างเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ยานพาหนะเป็นรถ สาม คัน Porsche ไนน์ วัน วัน Carrera โฟร์ เอส Porsche Cayenne และ Mini Cooper เอส อี เอช อาร์ เอช ดี และรถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน Vespa เก้าสี่หก หนึ่งห้าศูนย์ รวมมูลค่า ยี่สิบเอ็ดล้านแป หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สิทธิและสัมปทาน ยี่สิบเก้าล้านเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทรัพย์สินอื่น ยี่สิบเจ็ดล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท ไม่มีหนี้สิน รายได้รวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด บาท เป็นดอกเบี้ยรับธนาคารไม่มีรายจ่าย นายวราวุธมีบุตร สาม ราย บรรลุนิติภาวะแล้ว หนึ่ง ราย ยังไม่บรรลุนิติภาวะ สอง ราย บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะมีทรัพย์สิน สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท เงินฝาก สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สิทธิและสัมปทาน เจ็ดล้านหนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบห้า บาท รวมทั้งหมดทรัพย์สิน แปดร้อยยี่สิบหกล้านเก้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ไม่มีหนี้สิน ทรัพย์สินที่น่าสนใจนายวราวุธแจ้งสะสมทองคำ ยี่สิบเอ็ด แท่ง แต่ละแท่งน้ำหนัก ห้า บาท รวมหนัก หนึ่งร้อยห้า บาท มูลค่ารวม สอง ล้านบาท มีทองคำ เหรียญทองคำ สอง แท่ง แต่ละ สอง แท่ง น้ำหนัก ห้า บาท ส่วนเหรียญหนัก สิบ บาท รวม ยี่สิบ บาท รวมมูลค่า สี่แสน บาท มีทองคำ สร้อยทองคำ พระ โดยทองคำแท่งแต่ละ สอง แท่ง หนักรวมกัน สิบ บาท สร้อย ห้า เส้น พระ แปด องค์ รวมมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท สร้อยคอทองคำขาว หนึ่ง เส้น พระ หนึ่ง องค์ มูลค่า หนึ่ง ล้านบาท มีแหวนทองคำขาวฝังเพชร หนึ่ง วง มูลค่า เก้า ล้านบาท นายวราวุธคือบุตรชายของนายบรรหารศิลปอาชา อดีตนายกรัฐมนตรีผู้ล่วงลับ กับคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา ก่อนหน้านี้ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นประธานสโมสรฟุตบอลสุพรรณบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา และถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมา
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ